เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง C5 TV นะครับ นะขอเช็คก่อนว่าเปิดใหม่ไหม โอเค เปิดใหม่ โอเคนะ วันนี้เราก็มาเล่นแมปเก่านะ น่าจะเก่าใช้ได้เลยแหละ เพราะว่าตอนเด็กๆเคยเล่นอยู่ ก็อยากให้มาดูแบบนี้นะ โอเค ปิดประตูเลย โอเค โอ้ย ตกลงมา อ้าว ตาย เริ่มใหม่ เริ่มใหม่หมด โอเค แค่เปิดประตู โอ้ อะไรเนี่ย โอเค เราต้องหนีระหว่างที่ กำลังนอนหลับ อึบ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ ต้องระวังด้วย โอเค Under construction โอเค ต้องระวังไม่ให้ตกลาวา อึบ อีก อ่ะ โอเค โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ย มีอีกนี่หว่า อึบ กระโดด อีกขั้นเดียว อ่ะ โอเค ขึ้นบันไดเสร็จแล้วนะ This tab look deadly take your movement carefully โอเค เราต้องระวังกับดักนี้ให้ดี ข้าม โอเค เกือบไปแล้ว อ่ะ ตาย ข้าม ข้ามเลยเพื่อน โอเค เปิดแล้ว ผ่าน เปิด โอเค ผ่าน โอ้ ไม่รอด โอเค รออีกรอบ มา เปิด โอเค อันนี้ปิดเร็วฮะ อุ้ย เกือบไม่รอด เฮ้ยเพื่อนรีบไปสิ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ออกจากที่นี่นะ ขึ้น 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 ขึ้นมาแล้ว เออ ไม่ ลืม set spawn อ่ะ เผลอเปิดกล่องได้ รอมันลงมามัน เกือบไม่รอด โอ้ อันนี้ไวเอง เราต้องขึ้นไปห้ามเปิดหีบ ห้ามเปิด ห้ามเปิดเลย เราต้องมา set spawn ก่อนแล้วค่อยเปิด เอื้อ ตาย ไม่ใช่แฮะ มันจะต้องมีหนึ่งในอีกทั้งหมด ตาย น่าจะไอ้กล่องข้างหลังอะ ตอนเด็กๆผมชอบเล่นนะ อันนี้ไงเจอกุญแจแล้ว อ๋อ โอเค เปิด โอเค เปิดได้แล้ว เดินมาตรงนี้ อู้ ต้องระวังกับดัก ผมชอบเรียกมันว่ากับดักคุณยายแกนี่ เพราะผมรู้จักกับดักนี้เพราะว่าเกมคุณยายแกนี่นั่นแหละ โอเค ขึ้นมาแล้ว Cannot go down เราคงจะต้องลงมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ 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 อ้าว แป๊บนึงนะ อ้าว เผลอกระโดดแฮะ ไม่เป็นไร เราแค่ต้อง ตอนแรกคิดว่าน่าจะกระโดดลงไปตรงกลางได้เลย ลองใหม่แล้วกัน อ่ะ มาแล้ว นี่ไงประตู ไม่สิ มันไม่ใช่ประตู เพราะมันไม่มีประตู อุ้ย เกือบตก ทางอะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องกระโดดลงไปนี่หว่า I hear traps in distance โอเค มีกับดัก รู้แค่ว่า ขอโดนหน่อย โอเค โอเค เข้าใจละ เราห้ามโดนนะ ความจริงผมสร้างเกมแบบนี้มันสร้างง่ายนะ แต่คือมันเป็นแบบสไตล์เมื่อปีแบบ 2016 2017 อะ ประมาณนั้นอะ ถ้าตอนนั้นผมสร้างเกมได้ผมคงสร้างไปนานแล้วแหละ และอีกอย่างคือตอนนั้น Roblox อาจจะสร้างยากกว่าตอนนี้ เยอะเลยแหละ อาจจะนะ เพราะมันนานแหละ มันนานเลยแหละ โอเค เราด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ด่านที่9นะฮะ เราต้องข้ามไอ้ตรงนี้ อย่าโดน โอเค ไม่โดน รอดไป ผมไม่เอาอะ โอเค กระโดด กระโดดอีกรอบ แล้วก็กระโดดอีกรอบ รอบสุดท้าย เย้ เราต้องเข้าไปในปากนูบเหรอเนี่ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ ขอดูก่อน โอเค เข้ามาก็ได้ We made it โอเค อุ้ย speedrun นี่นะ speedrun 4 ผมชอบเล่นนะ แต่ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามี speedrun 3 speedrun 2ไหม ยังไงออกจากทางออกได้แล้วอ้าว กลับมาความเร็วเหมือนเดิม Checkpoint กระโดด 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 โอเค ขึ้น ไฟรีเวอร์ สับคันโยกอยู่นี่ครับ นี่ กดละ ไปกัน เอาจริงๆนะ Roblox สมัยนั้นภาพก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ภาพแบบนี้ Checkpoint Level Design ดีนะเนี่ย เนี่ย ผมว่า map เขาทำออกมาดีนะ แค่แสงเงาแล้วรายละเอียดมันแค่ไม่ดีเท่านั้นเอง แต่เอาเถอะนี่มัน map เก่า สมัยนั้นก็ถือว่าดีเลยแหละ โอเค checkpoint น่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วแหละ อ่ะฮะ กระโดดมา เฮ้ย โอเค กดแล้ว ขึ้น อู้ ตื่นเต้นจัง เฮ้ย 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 เกม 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 อย่าบัก อย่าบัก โอเค รอดไป มันต้องไปหามังกรเหรอ โอเค กระโดดขึ้นมาแล้ว มังกร มังกร อุ้ย เผลอ มังกร มังกร ขอกดดูก่อนมีอะไรบ้าง โอเค แป๊บนึง กำลังเข้าไปอยู่ครับ ผมเข้าไปในปากมังกรแล้ว เดี๋ยว Inside Dragon โอเค โอเค Safe Landing แล้ว อุ้ย มันก็ เป็นออบบี้ที่น่าจะปกติแล้วก็สนุกดี นะ อุ้ย เราโดนไอ้สีส้มๆได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ อ่ะฮะ กระโดดแล้ว โอ้ย อ้าว เฮ้ย ไม่รู้ว่าติดอยู่ตรงนี้นานมาก เคยเป็นอยู่ ตอนนี้ก็ติดอยู่ กระโดด อุ้ย โอเค ได้แล้ว โอ้ย โอเค ผ่านแล้ว ด่านน้ำแข็ง ก็ลื่นๆอยู่ กระโดด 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 อือฮึ กระโดด นี่แน่ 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 ปิ้ว ปิ้ว โอเค ใกล้ถึงทางออกแล้วแหละ ว้าว ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ไม่ดูข้างบนแล้วกัน ไม่อยากโดนสปอย ต้องรีบขึ้นข้างบน อุ๊ย โอเค กำลังขึ้น ขึ้นมาถึงแล้ว ข้างบนมีอะไร อ๋อ ต้องเดินกลับไป อุ้ย ใหญ่อยู่นะเนี่ย ปราสาท ต้องรีบไป เพื่อนเราต้องรีบไปเร็ว เรายืนอยู่นิ่งไม่ได้ นั่นแหละ กระโดด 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 อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไปทางเดิมใช่ไหม เพื่อน อ๋อ โอเค โอเค มาถึงแล้ว กระโดด อึบ โอ้ ไกลจริงด้วย เฮ้ย ทำไมมังกรเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่ได้นะ <coughs> ก็ดูหน่อยมันมีอะไรมั่ง ก็ โอเค เดินตรงไปก่อนแล้วกัน มันรู้สึกแบบ มันก็น่ากลัวอยู่นะ เราต้องรีบเดินไป ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว กระโดด กระโดด เร่งความเร็ว กดกระโดดแล้วมันจะเร็วขึ้น โอเค ไป checkpoint ต้องกดกระโดดรัวๆ อุ้ย แบบนี้แหละ ถึงจะเป็น Roblox เมื่อปี 2016 2018 โอเค Fire Secret Base Fat Lab Speed Pad อุ้ย ว้าว เราวิ่งเร็วได้หมดเลย เจ๋งมาก เออ ถ้าสมมติเราวิ่งไปนะ อุ้ย แป๊บเดียวถึง มันมีกี่ด่านเนี่ย 20 โอเค อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง C5 TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ